คุณแม่บุญเรือนองบุญเติมพระคถาชิมพลีนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัถฐาม,มามาพระลาพระลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลี จะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระราะลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระาราลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระลาระลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรนณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฒถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรนณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาพระลาภังลงมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพภะลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรนณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม